ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ การใช้ ของเจ้าตัว power bank นะครับ ตัวนี้เป็น jump start นะครับฝั่งนี้เป็น jump start นะครับ ฝั่งนี้เป็น jump start นะครับ เวลาเราจะเอาไปใช้ในการ jump start เราก็เอาขั้วบวกขั้วลบตัวนี้ครับเสียบเข้าไปนะครับนะฮะ ฝั่งที่เสียบไปครับเขาก็จะมีการบังคับการเข้าอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็คือจะเข้าผิดด้านก็ไม่ได้นะครับเราต้องเสียบเข้านะครับ นี่ครับเสียบเข้าไปเลยอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วครับไอ้ตัวเนี้ยก็ไม่สามารถที่จะ ช็อตกันได้เพราะว่ามีกรอบพลาสติกนะครับ หุ้ม ครอบทั้งหมดนะครับ ก็ไม่ชนกันแล้วก็สายแดงก็จะยาวกว่านะครับพอเราไม่ใช้เราก็ดึงออกนะครับเก็บไว้ในที่รถนะครับ นะฮะ ในส่วนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้นะครับ เจ้าตัวหน้าจอเนี่ยครับเจ้าตัวหน้าจอนะครับ กดหนึ่งครั้งครับนี่ฮะ กดหนึ่งครั้งนะครับเขาก็จะขึ้นโชว์สถานะว่ามีแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับแต่แล้วเขาก็จะดับไปเองนะครับให้เราดูแค่นี้นะครับ ส่วนตอนที่เราใช้ชาร์จแบตนะครับเขาจะโชว์สถานะออกให้เราเห็นเลยนะครับตัวนี้สามารถปรับลงได้นะครับนะฮะ ตอนนี้มีโทรศัพท์อยู่2เครื่องนะครับ นะฮะ ถ้าเป็น USB นะครับนะ USB ก็เสียบ ลูกค้าเสียบได้เลยนะครับเสียบ ปึ๊บนะครับเขาจะขึ้นโชว์สถานะเลยนะครับว่าปล่อยไฟอยู่ที่ 4.5 ความจริงปล่อยไฟอยู่ที่ประมาณแบตโทรศัพท์นี้จะกินไฟอยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ กินไฟที่ 5 โวลต์นะครับแล้วก็จ่ายกระแสกี่แอมป์นะครับพอเราเสียบ2เครื่องครับ นะฮะ ครับ ขึ้นชาร์จหมดเลยทั้ง2เครื่องนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ นะครับ ขึ้นชาร์จหมดเลยนะครับตอนนี้ เขาโชว์สถานะบอกนะครับ 5.1 โวลต์จ่ายกระแส 1.5 แอมป์นะครับ ก็จะมีเครื่องนี้กิน 1 แอมป์เครื่องนี้กินอยู่ประมาณ 1 แอมป์นะครับ1 แอมป์กว่าๆนะครับก็โชว์สถานะที่ 2.5 แอมป์นะครับอันนี้คือการใช้งานนะครับการใช้งานนะครับเจ้าตัว power bank นะครับ ใช้งานง่ายครับ ตัวนี้ เรา มีติดรถไว้ดีครับตัวนี้ครับ มีติดรถไว้ดีนะครับแนะนำเลยนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้จัมป์สตาร์ทนะครับเราไม่ได้ใช้จัมป์สตาร์ทเราก็เอาไปเป็น power bank นะครับ ก็ ผมไม่ได้ทำมาใหญ่มากครับเพราะว่า มันจะเทอะทะมากไปแต่เอาไปใช้งานดีจริงครับดีจริงนะครับนะฮะ นะครับหากเราไปเจอ ปัญหารถสตาร์ทไม่ติดนะครับหรือ เจอชาวบ้านที่รถสตาร์ทไม่ติดนะครับก็สามารถที่จะช่วยเขาได้โดยการเสียบเจ้าตัว ตัวคีบหนีบแบตเตอรี่นะครับนะฮะ เข้าไปด้านข้างนี้ นี่ครับ นะเสียบปุ๊บเข้าไปแล้วก็ไปคีบแบตเตอรี่แล้วก็สตาร์ทให้เขาได้นะครับตั้งแต่รถเครื่อง 3,000 ลงมานะครับเครื่อง 3,000 ลงมานะครับสตาร์ทได้เลยนะครับ ก็ ขอจบคลิปรีวิวการใช้งานเพียงเท่านี้ครับ นะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามานะครับ ในเบอร์นี้ครับ 0806511686 นะครับ 0968805654 นะครับ ID Line ผมก็ TOP230128 นะครับ TOP230128 สำหรับวันนี้ขอจบคลิปรีวิวการใช้งานเจ้าตัว Power Bank จัมสตาร์ทเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ